สวัสดีค่ะโค้ชดวงนะคะ เจ้าของเพจ B2B Top Sales แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการขายแบบที่ปรึกษานะคะ คลาสนี้จะเป็นคลาสเรื่องของการขายในลักษณะที่เรียกว่า value selling นะคะ กับองค์กรที่มีปัญหาในการที่เซลล์เนี่ยไม่สามารถผลักดันในการขายด้วยคุณค่าได้นะคะ น้องเซลล์เริ่มมีปัญหาว่าเราแข่งกับคู่แข่งด้วยเพียงแค่ราคานะคะ เราจะทำให้น้องเซลล์มีพัฒนาการหรือว่ามีเทคนิคต่างๆ ในการที่จะสร้างคุณค่าเพิ่มให้กับองค์กรให้เขาสามารถขาย Product ได้มากขึ้นนะคะ ความจริงข้อหนึ่งของการขายแบบ value selling นะคะ มันไม่มีคำว่าของแพงในโลกใบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่มีเทคนิคในการขายแบบนี้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าราคากับคำว่า value เนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากันนะคะ คนที่มีทักษะในการขายเก่งๆเนี่ยเขาจะสามารถทำให้ลูกค้ามองเห็น value ที่มากกว่าราคาที่จ่ายได้ หรือที่ Warren Buffett เคยพูดไว้นะคะ price is what you pay value is what you get นะคะ มันคือความหมายที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาคือสิ่งที่ลูกค้าจะต้องจ่าย แต่คุณค่านี่แหละเป็นสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถทำให้ลูกค้ารับรู้ได้ถึงคุณค่าที่มันมากกว่าราคาที่เขาจ่ายนะคะ ของชิ้นนั้นก็ไม่มีคำว่าแพงอีกต่อไปค่ะคลาสนี้พี่ดวงจะกลั่นกรองที่วิธีการนะคะในการที่พี่ดวงใช้ในการขายตลอดระยะเวลา 15 ปีนะคะ กับบริษัทของตัวเองแล้วก็กับการที่ไปช่วย training ในองค์กรต่างๆ ให้เราสามารถที่จะทำการขายที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งราคากับคนอื่นนะคะ เพราะในคลาสนี้เราจะเข้าใจค่ะว่าในการขายในปัจจุบันนะคะ มันมีปัญหา มันมีเทรนด์ของลูกค้าที่เปลี่ยนไปมากมายนะคะ ซึ่งเทรนด์หลักๆ ที่คนที่ทำธุรกิจ B2B จะต้องทราบนะคะ มันเป็นเรื่องของเทรนด์5อย่างนี้นะคะ อย่างแรกคือลูกค้าในปัจจุบันถึงแม้จะเป็นองค์กรก็แล้วแต่เขาต้องการความเป็นเฉพาะบุคคล ความ personalize ของเขานะคะ เราจะต้องทำข้อนี้ให้ได้ ข้อที่ 2 คือลูกค้าจะไม่ชอบที่จะพบเจอเซลล์และเราจะต้องกลายมาเป็นการทำ remote selling ได้ นี่เป็นเทรนด์ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 3 คือการทำ account based selling นะคะ ข้อนี้สำคัญแล้วก็จะเกี่ยวโดยตรงกับ class value selling เราเลย นั่นก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่สามารถที่เราจะทำการขายแบบเดิมให้กับลูกค้าทุกเจ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นการขายเจาะจงไปในเฉพาะ account ใด account หนึ่ง แล้วก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าเรามีเป็นผู้เชี่ยวชาญของธุรกิจของเขานะคะ นี่เป็นเทรนด์ที่ 3 เทรนด์ที่ 4 เป็นเทรนด์ที่สำคัญมากๆเช่นกันนะคะ เป็นเทรนด์เรื่องของ customer success นะคะ คนที่อยู่ในธุรกิจของ B2B จะเข้าใจคำนี้ดีค่ะ เราจะไม่ได้เป็นผู้ค้า เราจะไม่ได้เป็นแค่คู่ค้าอีกต่อไป เทรนด์นี้เป็นการที่เราเข้าไปในลักษณะที่เราจะโฟกัสที่การทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความ success มีความเจริญก้าวหน้า มี ความที่ธุรกิจเขาดีขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นการโฟกัสที่ตัวลูกค้า แล้วก็เทรนด์สุดท้ายเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนั่นเอง จะเห็นว่าเทรนด์ทั้ง 5 นี้นะคะ มีหลาย ๆ เทรนด์ที่เราทำไม่ได้ถ้าปราศจากการทำเรื่องของ value selling ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ personalize นะคะ เรื่องของ account based selling หรือว่า customer success การทำการขายแบบ value selling เนี่ยจะทำให้เราสามารถตอบโจทย์เทรนด์ตามนี้ได้นะคะ และองค์กรที่ไม่รู้จักวิธีการหรือว่าไม่มีวิธีการในการที่จะทำการขายแบบนี้ จะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ ปัญหาแรกเลยค่ะ ก็คือเราจะไม่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งของเราได้นะคะ โดยที่เราทำได้อย่างเดียวคือการลดราคาแข่งกับเขานี่คือปัญหาหลักๆ ที่องค์กรในประเทศไทยหลาย ๆ ที่เป็นนะคะเพิ่งเซลล์ไม่สามารถที่จะ drive value ให้กับลูกค้าได้ ลูกค้าไม่สามารถเห็นความแตกต่างที่เรามีที่คู่แข่งไม่มีได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาหลัก ๆ เลยที่พี่ดวงพยายามที่จะช่วยองค์กรในประเทศไทย หรือว่าช่วยน้องเซลล์ที่ทำการขายแบบ B2B ให้สามารถที่จะ drive value ตรงนี้ได้นะคะ อีกปัญหาหนึ่งคือนั่นแหละค่ะ องค์กรไม่มีเครื่องมือค่ะ มันไม่มีใครมานั่งสอนเรานะว่าเฮ้ยทำยังไงคุณจะสามารถที่จะแตกต่างจากคู่แข่งได้ทำยังไงคุณจะสามารถขายของที่มีราคาสูงได้ และลูกค้ายินดีที่จะจ่ายแพงกว่าแถมซื้อซ้ำได้นะคะ องค์กรบ้านเรามีโอกาสน้อยมากที่จะมาเรียนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เรียนในคลาสนี้จะมีโอกาสดีๆมากๆนะคะ อีกงานวิจัยหนึ่งที่พี่ดวงอยากจะแชร์ที่จะโชว์ถึงปัญหา หากเราไม่มีทักษะในการทำ value selling ก็คือว่ามันมีบริษัทวิจัยที่ชื่อ Forrester นะคะเขาทำการวิจัยไว้ในปี 2020 นะคะว่า เซลล์ที่ทำอาชีพงานขายในสหรัฐอเมริกานะคะจำนวน 4.5 ล้านคนเนี่ย ในปี 2021 จะหายไปอย่างน้อย 1 ล้านคน ซึ่งตอนนี้ 2023 แล้วพี่ดวงเชื่อว่าน่าจะหายไปเยอะกว่านั้นแล้วนะคะ สาเหตุเพราะว่าเซลล์ที่มีทักษะการขายทั่วไปแบบธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ในอาชีพนี้ได้นะคะ เขาจะขาดความแตกต่าง และลูกค้าก็จะไม่เลือกเขา แล้วก็ทำให้ขายไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทักษะของการทำ value selling แล้วก็การทำการขายแบบ consultative selling นะคะ ที่พี่ดวงกำลังจะสอนใน chapter นี้ในบทเรียนนี้หรือในทุกๆ chapter ที่พี่ดวงแชร์นะคะ จะเป็นเรื่องของการทำการขายแบบที่ปรึกษาแบบเนี้ยมันจึงสำคัญมากๆนะคะ ซึ่งในคลาสนี้สุดท้ายใน outcome ที่เราได้เนี่ยนอกจากเราจะสามารถ เค้นหา value นะคะที่เราจะเป็น value หลักๆ ที่เราจะใช้ในการทำสคริปต์การขายสคริปต์การโทรนะคะใช้ในการสร้างคุณค่าให้ลูกค้าตั้งแต่กระบวนการแรกๆ ไปจนถึงการปิดการขายได้แล้วเนี่ยอีก outcome หนึ่งคือเราจะมีตัว presentation นะคะที่จะสามารถดึงความสนใจลูกค้าได้เวลาเข้าพบนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันนะ ให้เราสามารถมีกระบวนการขายมีวิธีการคิดที่จะโฟกัสที่ customer success ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะเข้าไปที่บริษัทไหนเนี่ยเขาจะเปิดประตูต้อนรับเราด้วยความยินดีเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่เหมือนกับเซลล์ทั่วไปนั่นเอง เรามาเริ่มกันเรียนรู้กันเลยใน chapter แรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในบทเรียนค่ะ